สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับบทนิยามแล้วก็ทฤษฎีบทของเลขยกกำลังไปแล้ว วันนี้นะครับเรามาดูกันว่าวัตถุประสงค์ในการเรียนของครั้งที่สองเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยครับ วัตถุประสงค์ของเราในวันนี้นะครับก็จะมี บอกบทนิยามรากที่สองของจำนวนจริงได้ บอกทฤษฎีบทเกี่ยวกับรากที่สองของจำนวนจริงได้ หารากที่สองของจำนวนจริงที่กำหนดให้ได้ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือบอกบทนิยามรากที่ n ของจำนวนจริงได้ บทนิยามสองให้ x และ y เป็นจำนวนจริง y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y กำลังสองเท่ากับ x นะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆตรงนี้นะครับ y กำลังสองเท่ากับ x เราจึงมีเงื่อนไขเพิ่มเป็น เนื่องจากกำลังสองของจำนวนจริงใดๆต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่เป็นจำนวนจริงลบไม่ได้ อันนี้ควรระวังให้ดีนะครับ ดังนั้นจะมีรากที่สองของจำนวนจริงบวกหรือศูนย์เท่านั้นนะครับ นั่นคือ x ของเราเนี่ยในบทนิยามข้างต้นเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอนะครับ เช่นนะครับ สองยกกำลังสองเท่ากับเลยอะไรเอ่ยนักเรียนเท่ากับสี่นะครับ เราจะเรียกสองตัวนี้ว่าเป็นรากที่สองของสี่นะ อะไรอีกอะไรอีกขอครูขอตัวลบบ้าง ลบสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสี่ แล้วเราก็จะเรียกลบสองตรงนี้นะ เป็นรากที่สองของสี่นะครับ อะไรอีกขอตัวเศษส่วนบ้างสักตัวหนึ่งนะ สองส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสอง ได้เท่าไหร่ ก็คือเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนก็เกิดมาจากสองส่วนสามคูณสองส่วนสามเราก็จะได้เท่ากับ สี่ส่วนด้วยเก้า นะครับเราจะเรียกสองส่วนสามว่าเป็นรากที่สองของสี่ส่วนเก้าเอ๊ะขออีกสักตัวหนึ่งดีไหมขอตัวลบบ้างนะครับลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่ครับนักเรียนก็คือลบหนึ่งส่วนสองคูณกับลบหนึ่งส่วนสอง คุณครูบอกแล้วเนาะเอาส่วนคูณส่วนเอาเศษคูณเศษเราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นเราก็จะเรียกลบหนึ่งส่วนสองตัวนี้เป็นรากที่สองของหนึ่งส่วนสี่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า จำนวนที่อยู่ด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้เนี่ยเป็นบวกหมดเลยนะครับก็ตรงกับบทนิยามของเรานั่นเองครับ ถ้า x มากกว่าเท่ากับศูนย์แล้ว x จะมีรากที่สองที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอเรียกรากนี้ว่ารากที่สองที่ไม่เป็นจำนวนจริงลบของ x และแทนด้วยสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้นะ โดยเครื่องหมายตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายกรณนะครับขอยกตัวอย่างนิดนึงนะเวลาเราอ่าน รากที่สองที่ไม่เป็นจำนวนจริงลบของสอง รากที่สองที่ไม่เป็นจำนวนจริงลบของห้า รากที่สองที่ไม่เป็นจำนวนจริงลบ ของเจ็ด แต่มันก็ยาวไปนะนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีการจะอ่านสั้นๆไหมก็ขออ่านสั้นๆก็ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายกรณเนาะเพราะฉะนั้นครูก็บอกว่า กรณที่สอง ของ เก้า กรณที่สองของ สิบหก นะอันนี้บางทีเราก็อาจจะอ่านสั้นๆตามเครื่องหมายของเขาเท่านี้ก็ได้นะครับนักเรียนเราไปดูกันต่อนะว่าเราจะมีนิยามอะไรต่อไปหรือมีข้อกำหนดอะไรบ้างนะ เมื่อ y เป็นจำนวนจริงใดๆจะได้ลบ y ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ y กำลังสองดังนั้นถ้ามีจำนวนจริง y ยกกำลังสองแล้วได้ x กำลังสองของลบ y ก็จะเป็น x ด้วย ดังนั้นสำหรับ x มากกว่าศูนย์จะมีรากที่สองของ x เนี่ยสองรากนะครับก็คือรากตัวนี้นะอันนี้รากที่เป็นบวกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือรากที่เป็นลบนะครับโดยที่กรณที่สองของ x เป็นจำนวนจริงบวกนะครับแล้วก็ลบกรณที่สองของ x ก็จะเป็นจำนวนจริงลบนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังดีๆนะครับในบางครั้งบางคนเนี่ยเขียนผิดที่นะ อันนี้คือ ลบกรณที่สองของ x นะต้องเขียนอยู่ข้างหน้านะไม่ได้ไม่ได้เขียนเข้าไปอยู่ข้างในตรงนี้นะต้องระวังนะครับ อ่านี่ข้อสังเกตของเรานะครับถ้า x เท่ากับศูนย์แล้วจะมีจำนวนจริงจำนวนเดียวนะครับก็คือศูนย์นั่นแหละนะเป็นรากที่สองของ x นั่นคือ ผลที่สองของศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่า x ของเราน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเขาก็จะไม่มีรากที่สองนะครับของ x นะ ที่เป็นจำนวนจริง ย้ำตรงนี้เนี่ยแต่หลายคนผิดนะครับเพราะว่าเวลาพูดไปแล้วเนี่ยพูดจนไม่ครบ ตรงส่วนที่ครูวงกลมไว้เนี่ยลืมพูดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางจำนวนเนี่ยเขาอาจจะสามารถหารากที่สองได้นะครับ ถ้าเป็นจำนวนลบที่ที่น้อยกว่าศูนย์นี้อันนี้คุณจะคุณครูจะมากล่าวถึงในในวันใน ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้เรียนในในชั้นที่สูงขึ้นไปกว่านี้นะครับ วันนี้จะขอพูดแค่ว่าถ้า x น้อยกว่าศูนย์เนี่ยแล้วจะไม่มีรากที่สองของ x นะครับที่เป็นจำนวนจริงนะครับขอย้ำที่วงกลมไว้แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับดังนั้น เราก็จะสรุปไว้ว่า กรณที่สองของ x เท่ากับ y เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นก็คือนะครับหมายความว่า y กำลังสองของเราเนี่ยก็เท่ากับ x นะครับโดยที่ y มากกว่าเท่ากับศูนย์ต้องระวังนะครับตรงนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นนะตัวนี้นะครับของเราเนี่ย เป็นรากที่สองที่เป็นบวกของเรานะเวลาเรา ถอดรากของตัวนี้ออกมามันจะได้ y นะครับดังนั้น y ของเราเนี่ยก็จะมากกว่าศูนย์ไปด้วยนะดังนั้นเวลาเรายกกำลังสองเนี่ยหลายท่านเนี่ยพอยกกำลังสองแล้วไม่เห็นค่าเริ่มต้นของเขานะครับ ก็บอกว่าเอ๊ะ y เนี่ยยกกำลังสองยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วไม่นะไม่ครับเราต้องมาดูจากเงื่อนไขตัวเริ่มต้นตรงนี้ด้วยนะครับตัวเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับไอตัวรากที่สองของ x ของเราตรงนี้เนี่ยหรือกลที่สองของ x ของเราเนี่ยเวลาเขาถอดออกมาแล้วเนี่ย เขาจะมีค่าเป็นบวกเพราะดังนั้นเนี่ย y ของเราจึงมีค่ามากกว่ากับศูนย์ตามด้วยนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันซิว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับจงหารากที่สองของสิบหกนะครับนิยามเราว่ายังไงนะนิยามเราว่าถ้าจำนวนไหนนะครับจำนวนจริงจำนวนไหนเนี่ยจะเป็นรากที่สองของสิบหกเนี่ยจำนวนจริงจำนวนนั้นเนี่ย จะต้องยกกำลังสองแล้วได้สิบหกอ่าเราลองคิดดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ อ๋อ สี่ไงครับนักเรียน สี่ยกกำลังสองเท่ากับ สิบหก ได้มีอีกไหม ลบสี่ครับ กำลังสองก็เท่ากับสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็สรุปได้ว่ารากที่สองนะครับ รากที่สอง ของสิบหกนะครับก็คือ สองตัวนี้ตัวนี้คือตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเพราะทั้งสองตัวนี้ยกกำลังสองเราได้สิบหกนะเพราะฉะนั้นก็คือสี่กับ ลบสี่นะครับอันนี้คือก็จะมีทั้งหมด สอง สองรากนะครับรากหนึ่งคือรากที่เป็นบวกรากหนึ่งคือรากที่เป็นลบนะครับนักเรียนโอเคเราดูตัวอย่างต่อไปแล้วกัน อ่าตัวอย่างต่อมานะจงหารากที่สองของหนึ่งส่วนเก้านะครับเราก็มาคิดดูสิว่า มีจำนวนไหนบ้างนะครับที่ยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งส่วนเก้า ลองคิดดูนักเรียน คิดดูนะตามครูนะ หนึ่งส่วนสามเนาะ หนึ่งส่วน ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนเก้า นะครับ มีอีกไหม มีอีกไหมครับ มี ก็คือ ลบหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนเก้านะครับดังนั้นคุณครูก็สรุปได้ว่า รากที่ สอง ของ หนึ่งส่วนเก้าก็คือ หนึ่งส่วนสาม แล้วก็ ลบหนึ่งส่วนสามนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นรากของหนึ่งส่วนเก้าก็จะมีสองตัวก็คือรากที่เป็นบวกแล้วก็รากที่เป็นลบนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับจงหารากที่สองของสองนะครับ เออมันเริ่มเริ่มเริ่มจะ ยากขึ้นนิดนึงนะครับยากตรงไหนเราก็มาลองคิดดูซิว่า มีจำนวนจริงตัวไหนบ้างนะครับที่ยกกำลังสองเราได้สอง เอ๊ะ ยังไงเนาะ นี่ครับนักเรียน ก็กรณที่สองของสองเลยครับยกกำลังสอง แล้วก็จะได้สองครับ มีอีกไหม ก็เหมือนเดิมครับมีเนาะ ก็คืออะไรครับ ลบ กรณที่สองของสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับก็ให้เท่ากับสอง ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า รากที่ สอง ของ สองก็คือ กรณที่สองของสองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ลบกรณที่สองของสองนะครับเราก็จะมีสองตัวเช่นเดียวกันนะครับนักเรียน อ่ะตัวอย่างต่อมาเนาะ จงหารากที่สองของสามนะครับ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้เป็นเลขสองอ่าข้อนี้ เป็นสามบ้างนะครับแต่เป็นรากที่สองเหมือนกันนะของสามนะครับเราก็มาลองคิดดูซิว่าตัวอะไรที่มันยกกำลังสองเราได้สามบ้างนี่ไงครับนักเรียน กรณที่สองของสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะก็จะได้สาม มีอีกไหม มี ก็คือลบกรณที่สองของสามนั่นเองนะครับทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้สาม ดังนั้นครูก็จะสรุปได้ว่า ราก ที่สอง ของ สามก็คือ ตัวหนึ่งก็คือ กลที่สองของสามแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือลบกลที่สองของสามนะครับก็มีสองตัวเหมือนกันกับข้อที่ผ่านมานะครับอ่าตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้เนี่ยดูสัญลักษณ์นะ จงหา กรณที่สองของเก้านะครับแสดงว่าข้อนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีลักษณะแตกต่างจากข้อที่ผ่านมายังไงก็คือเขาให้หา รากที่เป็นบวกเท่านั้นนะครับถ้าเขาใส่สัญลักษณ์กรณนี้เข้ามาแล้วนี่แสดงว่าข้อนี้เขาให้หารากที่เป็นบวกเท่านั้นเราก็มาคิดต่อครับว่า มีอะไรบ้างที่ยกกำลังสองได้เราได้เก้าก็คือ สาม กำลังสองเนาะเท่ากับเก้านะครับแล้วก็อะไรอีกแล้วก็ไอตัวสามของเราเนี่ยมันก็มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับตรงตามนิยามเป๊ะเลยนะครับอันนี้เขาให้หารากที่เป็นบวกนะนักเรียนอย่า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 ลืมเป็นอันขาดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ กลที่สองของเก้าของเราก็จะเท่ากับสามนะครับเราตอบตัวเดียวอย่างนี้นะบางคนเนี่ยสับสนนะครับพอเขาใส่สัญลักษณ์นี้นี่มาคิดว่าเขาให้หาทั้งรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบ อย่างนี้เราจะหาเฉพาะรากที่เป็นบวกและข้อพึงระวังอีกทีนิดนึงนะครับ ภายใต้ กรณที่สองอย่างนี้นะครับ จะต้องเป็นตัวบวกด้วย นะครับต้องต้องพึงระวังนิดนึงนะครับ อ่าตัวอย่างถัดมาเนาะจงหาหนึ่งส่วนด้วยกลที่สองของยี่สิบห้านะครับ วิธีการพิจารณาเราก็จะนำตัว อ่ายี่สิบห้ามาพิจารณานะว่าไอ้ตัวยี่สิบห้าของเราตรงนี้นะครับ มีอะไรยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบห้าบ้างนะครับก็คืออะไรนะ ห้ากำลังสองนะครับเท่ากับยี่สิบห้า และนะครับและ ห้าของเราเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับดังนั้นเราจึงได้ว่า ราก กลที่สองของยี่สิบห้าก็เท่ากับห้านะครับแต่ว่าพอดีโจทย์ของเราข้อนี้มันเป็นเศษส่วนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่า หนึ่งส่วนกลที่สองของยี่สิบห้าก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยห้านะครับตรงนี้ อ่ะเรามาดูทฤษฎีบทสองบ้างนะครับ ให้ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จะได้ว่า กรณที่สองของ x คูณกับกรณที่สองของ y เท่ากับ กรณที่สองของ x คูณกับ y นะครับนักเรียนนี่นะ ต้องระวังดีๆนะครับสำหรับข้อนี้เนี่ยเงื่อนไขของเขาก็คือ x ต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ y ต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับทั้งสองอันนี้เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างกันนะครับอีกไหมอ่าทฤษฎีบทสามนะครับให้ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ y มากกว่าศูนย์ตรงนี้สำคัญนะครับตัว y ของเราต้องมากกว่าศูนย์อย่างเดียวนะไม่มีเท่ากับนะครับเราก็จะได้ว่า กลที่สองของ x ส่วนด้วยกลที่สองของ y เท่ากับ กลที่สองของ x หารด้วย y นะครับอันนี้นะนักเรียนต้องระวังนะครับคือ y ของเราเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์ไม่ได้เพราะว่าอ่ามันเป็นตัวส่วนอยู่นะครับซึ่งถ้าส่วนเป็นศูนย์แล้วเนี่ยเราจะไม่นิยามกันนะครับนักเรียน อ่ะเรามาดูที่ตัวอย่างนะครับจงเขียนกลที่สองของสามคูณกับกลที่สองของหกให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับอ่าเราก็มาใช้ทฤษฎีบทเมื่อกี้นะครับที่ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้เราก็จะได้ว่ายังไงบ้างนะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น กลที่สองของสามคูณกับกลที่สองของหกนะครับเราก็จะได้เท่ากับ ก็สามารถคูณยาวๆอย่างนี้ได้เลยเนาะก็จะกลายเป็นสามคูณกับหกนะครับเอ๊ะหกเนี่ยมันมันมันคืออะไร มีตัวประกอบของมันเนาะก็คือสามคูณสองนั่นเองนักเรียน ใช่ไหมครับเราก็จะได้เป็นหกของเราก็คือสามคูณสองนะ หลายๆคนก็สงสัยว่าจะเอาเป็นสองคูณสามได้ไหมก็ได้ครับได้ได้เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สังเกตเห็นนะครับในตัวกลที่สองเนี่ยมันมีสามคูณสามอยู่นะครับ ถ้าเรายังจำได้อยู่ตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะได้ว่าตัวนี้ก็จะได้เท่าไหร่นะก็เป็นเก้าเนาะแต่ว่าเก้าเนี่ยก็จะสามารถถอดออกจากกลตรงนี้ได้ก็จะกลายเป็น สาม กลที่สองของสองนะครับอันนี้คือการเขียนให้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายสำหรับตัวอย่างนี้ครับ อ่ะตัวอย่างถัดมาจงเขียนกลที่สองของสิบสี่หารด้วยกลที่สองของสองให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับเราก็มาใช้ทฤษฎีบทที่ผ่านมานะครับเราก็จะได้ว่า กลที่สองของสิบสี่หารด้วย กลที่สองของสองนะครับเราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะ เอาสิบสี่หารด้วยสองไปเลยนะครับ ตามทฤษฎีบทของเรานะครับเราก็จะได้เท่าไหร่นะครับ สิบสี่หารสองนะครับก็จะได้เจ็ดก็จะกลายเป็นกลที่สองของเจ็ดนะครับสำหรับข้อนี้ อ่ะเรามาลองดูต่อไปอีกนะว่าเรายังมีอะไรอีกอ่าบทนิยามสามนะครับให้ x และ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y กำลัง n เท่ากับ x นะครับนักเรียน เรามีหมายเหตุนิดนึงนะครับเรามีหมายเหตุนิดนึงถ้า n เป็นจำนวนคี่แล้วรากที่ n ของ x ที่เป็นจำนวนจริงจะมีรากเดียวเท่านั้นนะครับและถ้า n เป็นจำนวนคู่แล้วเมื่อ x มากกว่าศูนย์รากที่ n ของ x ที่เป็นจำนวนจริงจะมีสองรากนะครับนักเรียนอ่ะเรามาดูที่ตัวอย่างกันนะครับ จงพิจารณาว่า สองเป็นรากที่สี่ของสิบหกหรือไม่เพราะเหตุใดบทนิยามสามเขาว่ายังไงนะ เขาบอกว่า สอง ยกกำลังสี่ แล้วเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับสิบหก แบบนี้เราเรียกว่าสองเป็นรากที่สี่ของสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเพราะเหตุนี้นะครับนักเรียนมีอีกไหมลองดูซิอ่า มีลบสองมาด้วยนะครับนักเรียนลบสองเป็นรากที่สี่ของสิบหกหรือไม่เพราะเหตุใดเราก็มาดูนะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ เท่าเท่าไหร่ เท่ากับ หกนะครับเพราะฉะนั้นลบสองของเรานะ ก็จะเป็นรากที่สี่ของสิบหกเช่นเดียวกันนะครับนักเรียนอันนี้คือบทนิยามสามของเรานะครับมาดูซิ ลบสามเป็นรากที่ห้าของลบสองร้อยสี่สิบสามหรือไม่เพราะเหตุใดเราก็มาดูนะครับว่า ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังห้า มีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียนมีค่าเท่ากับ ต้องแล้วลบสองร้อยสี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รากที่ห้าเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นรากที่เป็นจำนวนคี่นะครับของจำนวนจริงนะ ดูอีกสิมีอะไรอีกไหม สามเป็นรากที่ห้าของลบสองร้อยสี่สิบสามหรือไม่เพราะเหตุใดเราก็มาดูนะว่า สามยกกำลังห้ามีค่าเท่าไหร่นะ สามยกกำลังห้าก็มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม ซึ่งซึ่งไม่เท่ากับลบสองร้อยสี่สิบสามครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะกล่าวว่าสาม ไม่เป็นรากที่ห้าของ ลบสองร้อยสี่สิบสามนะครับเรามีข้อสังเกตอะไรบ้าง เราจะสังเกตเห็นว่า รากที่เป็นจำนวนคู่นะครับจะมีสองรากอย่างเช่น ตัวนี้นะครับรากที่สี่ของสิบหกตัวนี้ก็จะมีสองรากคือสองกับลบสองแต่รากที่เป็นจำนวนคี่เนี่ยจะมีแค่รากเดียวเท่านั้นนะครับอย่างตัวอย่างอันนี้ก็คือเราก็จะเห็นว่าลบสามเนี่ยก็จะเป็นรากที่ห้าของลบสองสี่ ลบสองร้อยสี่สิบสามตัวเดียวเท่านั้นนะครับนักเรียนตัวอย่างต่อมานะครับจงหารากที่สี่ของสิบหกนะครับเราก็มาลองคิดดูสิว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ยกกำลังสี่แล้วได้ สิบหก ก็เมื่อกี้เราบอกเลยนะก็คือสองกำลังสี่ครับนักเรียนเท่ากับสิบหก มีอีกไหมที่ยกกำลังสี่เราได้สิบหก มีครับ ก็คืออะไรนะ ลบสองเลยครับกำลังสี่เท่ากับสิบหก นะครับดังนั้นเราจึงได้ว่ารากที่สี่ของสิบหกก็คือ สอง และ ลบสองนั่นเองนะครับตัวอย่างต่อมาครับจงหารากที่ห้าของลบ สองร้อยสี่สิบสามนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราทำยังไงนะเมื่อกี้ก็คือมีอะไรนะครับ มีลบเนาะ ลบสามกำลังห้านะครับเท่ากับ ลบสองร้อยสี่สิบสาม นะครับมีอีกไหมไม่มีนะครับเมื่อกี้ที่เราทำไปเนี่ย สามเนี่ยยกกำลังห้าเนี่ยมันได้สองร้อยสี่สิบสามซึ่งมันเป็นจำนวน เต็มบวกนะครับซึ่งก็ไม่ใช่คำตอบของตัวนี้นะครับดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า รากที่ห้า ของลบสองร้อยสี่สิบสามก็คือนะครับนักเรียน ลบสามมีรากเดียวนะครับ รากที่เป็นจำนวนคี่เนี่ยมีแค่รากเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน เราได้เรียนอะไรกันบ้างวันนี้เราลองมาช่วยกันสรุปนิดนึงนะว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยก็คือบอกบทนิยามรากที่สองของจำนวนจริงได้นะครับ ก็คือบทนิยามสองให้ x และ y เป็นจำนวนจริง y เป็นรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อ y กำลังสองเท่ากับ x อันนี้คือบทนิยามสองของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็บอกบทนิยามรากที่ n ของจำนวนจริงได้นะครับ บทนิยามสามของเรานั่นเอง ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y กำลัง n เท่ากับ x นะครับ บอกทฤษฎีบทเกี่ยวกับรากที่สองของจำนวนจริงได้ ทฤษฎีบทสอง ให้ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จะได้ กรณที่สองของ x คูณกรณที่สองของ y เท่ากับกรณที่สองของ x คูณ y ทฤษฎีบทสามให้ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ y มากกว่าศูนย์จะได้ กรณที่สองของ x ส่วนด้วยกรณที่สองของ y เท่ากับ กรณที่สองของ x หาร y นะครับ หารากที่สองของจำนวนจริงที่กำหนดให้ได้นะครับอันนี้เป็นยังไงบ้างนักเรียนในวันนี้คงพอทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้มากขึ้นนะแล้วคุณครูยังมีแบบฝึกหัดในท้ายนี้ให้พวกเราไปลองฝึกดูนะครับไปดูกันเลยว่าพวกเราจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ไหม สำหรับวันนี้เราก็จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดสี่ข้อนะครับคุณครูมีทั้งหมดสองหน้าอันนี้คือหน้าแรกนะครับนักเรียน ดูไปก่อนนะเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนไปหน้าที่สองแล้ว หน้าที่สองข้อสาม สี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนวันนี้หวังว่าพวกเราทุกคนเนี่ยคงพอเข้าใจเนื้อหาที่เรียนมาได้มากเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็รอมาดูว่า ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้